จ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าเมื่อนี้กะ เป็นบรรยากาศตอนบ่ายจ้าอุ้ยกับพาพี่พาน้องมาปล่อยควายเลี้ยงจ้า พาน้องตัวไม้มาปล่อยเลี้ยงจ้ามื่อนี้ก่อนอื่นที่เขาสิเลี้ยงก็เอาไปนอนน้ำก่อน พูดน่ะเบิ่งเพิ่มทรัพย์ดูจ้า เพิ่มทรัพย์หวง อันนี้ก็คือน้องพลอยมณีของเขาจ้า รู้สึกว่า จากพูนทรัพย์สิโตสูงก็มูพอตาพลอยมณีมาอยู่พลอยมณีสูงแล้วก็ลำตัวยาวก็มูเลยจ้าตอนนี้ นี่น้องพลอยมณี น้องพลอยมณีของเราจ้า ว่าอุ้มบุญตัวใหญ่ตัวยาวแล้ว แล้วก็พูนทรัพย์ว่าตัวสูงแล้วก็ยังตัวน้อยก็น้อง พลอยมณีเฮาอยู่จ้า เราย่านมูเราบ่ทันได้ลึงมูจ้ะนี่ อันที่เห็นขีดเป็นเส้นขาวๆอยู่นี่ น้องอุ้ยขาเฮาเด้อจ้าเฮาน้องพลอยมณีเฮาหลายหลายเดี๋ยวสิมาติดหาโตอยู่นี่จ้า ก็เลยเอาชอกมาขีดจ้านี่ เอาชอกมาขีดตามโตเพิ่นเลยจ้า เบิ่งเบิ่งอุ้มร้อน สิมาต้อนรับน้องใหม่ดู น้องมณีเป็นลูกของเจ้าเพิ่มโชคจ้า เบิ่งนางกินหญ้าจ้าบัดนี้ นางย่านมูดึงไว้ก่อน เอาลงมาเบิ่งดูพูน่ะ ลงมาเบิ่งดูน่ะพูนซับ พูนซับลงมาดู พี่น้องเบิ่ง เบิ่งตัวพูนซับดู พูนซับเตี้ยกว่า พลอยมาหนีไปเลยมาจ้า พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยคักหลาย โอ้ยพูนซับเอ้ย ให้เขากินหญ้า ว่าท่านเนี่ยไปนอนน้ำอยู่เพิ่นห่วงกินหญ้าก่อน อยู่ รู้สึกว่าสิเป็นอ้วรั่วอ้วรั่วกันซะเหลือเกินเมื่อนี้ ไปนอนน้ำก็ลูกไปเขาไม่กินไม่แล้วเร็ว ไปไปไป พลอยมานี้อุ้มเพิ่มพูนซับออมสินลบ พูน เอาเอาดมดมดมกัน ออมสินกับ พลอยมณีจ้ะ พลอยมณีย่านเพราะว่าพลอยมณียังดูกน้อยอยู่ โอ้ยแดดออกแล้วจ้ะเดี๋ยวเอาไว้ไปนอนน้ำน้ำกันจ้ะ หลบกันดูหลบกันดูไปนอนน้ำ หลบหลบหลบ มันแดดไปนอนน้ำก่อนเร็ว ไปไปยัง กำลังไล่ทุกตัวไปนอนน้ำจ้ะ มันห่อนแห้งมื่อนี่แดดแห้งจ้ะมื่อนี่ เรายานหมูพร้อม จะกสิพยายาม เอาเราให้หาหมูจ้ะให้เราได้ลึงงูไว้ไว้ แม่มันย่างลงน้ำก้อนหมูเลยพุ่น เล็บหญ้าดีอยู่เด้อจ้านี่ คือแม่นเพิ่นหิวบุเมื่อเช้านี่ก็ต้องเลี้ยงกันเบิ่งกันไปยาวๆจ้า เพราะว่าเราอาจสิระแวงแน่คือว่าเราย่านหมู่ ขณะนี้แดดบ่ายสามเด้อจ้าพี่น้อง ฮ้อนอัศจรรย์เลยจ้าเปลวแดดนี่ระยิบระยับเลย กับปล่อยให้กินประมาณนี้ฮ้อนก็คือให้ลงน้ำลงน้ำอิ่มก็ให้มากินหญ้าก็สิวนอยู่จังสี่จนค่ำพุ่นละจ้าเมื่อนี้ เออนางกะ กินหญ้าดีพอได้จ้าเล็มหญ้าดีอยู่พุ่น เบิ่งปากนางดู นี่โอ้กัดหญ้าเพียนดีอยู่จ้านี่ เลี้ยงง่ายๆหูๆเด้อ พลอยมณีเอ้ย นี่ก็คือน้องเพิ่มทรัพย์จ้า เดี๋ยววันนี้อุ้ยจะให้ดูทีละตัวเลย จ้านี่ก็เพิ่มทรัพย์ของเฮาจ้า กินหญ้าเก่งคักก็มูจ้าเพิ่มทรัพย์กินหญ้าแบบบ่เงยหัวเงยหางจ้าตัวนี้ บ่ผิดหวังในการซื้อมาเลี้ยงกินหญ้าอีหลีจ้า ส่วนหนุ่มหล่อประจำคอกของเราตอนนี้ก็คือเจ้าพูนทรัพย์จ้าลูกของเจ้าเก่งของเรานั่นเอง จ้าพูนทรัพย์นี่ก็กินหญ้าดีบ่แพ้ตัวอื่นคือกันจ้า เดี๋ยวนี้เขาก็จะได้ปีกว่าแล้ว แสบบอพูนทรัพย์แสบบอ นี่แหละจ้าทายาทของเจ้าเก่งตัวแรกที่อยู่กับอุ้ยเด้อ เดี๋ยวเฮาไปเบิงตัวที่สองจ้า แต่น้องพูนทรัพย์ของเฮาก็ได้ปีกว่าจ้าพี่น้อง จากก่อนที่เฮาสิไปเบิงควาย น้อยลูกของเจ้าเก่งตัวที่สองเฮาก็เบิงน้อง อุ้มบุญก่อน สภาพอุ้มบุญเป็นควายดอนมื้อนี้เพิ่นไปพ่อขี้ตมเลนขี้ตมบักคักจ้า นี่ก็คืออุ้มบุญ ตัวน้อยๆจ้า น้อยๆขี้ดื้อๆ นี่ก็คือตัวป่วนประจำคอก ลูกเจ้าเก่งตัวที่สองก็คือน้อง บุญคำ ขี้ดื้อคักจ้า ดื้อสุดยอดบ่มีตัวทอเลยเดี๋ยวนี้ กินหญ้าเก่งคัก นั่น อายุเพิ่นได้ห้าเดือนจ้าความสูงอยู่ที่ร้อยสิบเซนจ้าลูกเจ้าเก่งเขาตัวนี้ ส่วนนี้ก็คือน้องพลอยมณี น้องพลอยมณีเป็น ตัวที่ซื้อมาใหม่มือนี่จ้า ปล่อยเลี้ยงแล้วกะ ให้เบิ้งเต็มเต็มชัดๆเลยจ้าว่าแต่ละตัวของน้องอุ้ยมือนี้มีตัวใดแน่ รูปลักษณะแต่ละตัวเป็นจังไดแน่จ้า พลอยมณีเป็นลูกของเจ้าเพิ่มโชคจ้า เบิ้งท้ายเบิ้งกกหางเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นจ้า นี่ละจ้าตัวตัวนี่ก็คือน้องพลอยมณีซื้อมามื้อนี้จ้า วันเสาร์ ที่สิบจ้ามื้อนี้ จ้านี่ก็คือออมสินแม่ควายตัวแรกที่อุ้ยซื้อมาด้วยจ้าเป็นลูกควายกำพร้ากะมาอยู่น้ำอุ้ยได้ลูกตัวที่สองตัวที่สามขาท้องจ้า กินหญ้าเก่งคือกันจ้าแต่เพิ่นกะสิลงโตเนี่ยคือ ให้ทั้งนมลูกให้ทั้ง ลูกที่อยู่ในท้องพร้อมจ้า ความสูงของออมสิน บ่สูงจ้าพี่น้องอยู่ที่ร้อยยี่สิบกว่าน้อยๆจ้าแต่ว่าให้ลูกเกินโตจ้า กินหญ้าเก่งจ้าบ่เลือกหญ้าจ้านี่แหละจ้าสาเหตุที่น้องอุ้ยยังเลี้ยงออมสินไว้อยู่จ้า คือเราบ่เลือกหญ้ากินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายจ้า ถ้าลักษณะนี้คืออยู่นำกันไปยาวๆจ้า จ้าพี่น้องเมื่อนี้น้องอุ้ยก็ได้พาพี่พาน้องเฮามาเลี้ยงควายตอนบ่ายแล้วก็สิได้ลาจากพี่จากน้องไปก่อนจ้าพบพ้อได้กับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ได้ที่ช่อง YouTube ฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าก่อนที่นี้จากน้องอุ้ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้อยๆไว้เด้อจ้าเพื่อที่สิได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องของน้องอุ้ยจ้าฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าเมื่อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนกับบรรยากาศพาน้องพลอยมณีมาเลี้ยงกลางทงจ้าวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณหลายๆจ้า